ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนในเรื่องของการทำ task นะครับ ซึ่ง พวกคุณต้องทำทุกวันอยู่แล้วนะครับ เพราะถ้าเราไม่ทำเราก็จะสูญเสียรายได้ไปก็คือวันหนึ่งก็ตกประมาณ สองจุดหกเจ็ด นะครับ ให้ทำการล็อกอินเข้าไปในระบบของ MMM Global เลยนะครับ ตัวนี้ทางเว็บไซต์ แล้วก็ไปที่หัวข้อ MMM EXTRA ครับ หลังจากนั้นก็จะมีหัวข้อให้เราเลือกนะครับว่าคุณอยากจะทำ ภารกิจแบบไหน ซึ่งตอนนี้ผมก็เพิ่งทำนะครับ ก็จะเหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบสาม ชั่วโมง ถึงจะหมดเวลาในการทำ task นะครับ ซึ่งผมก็จะมี ภารกิจในเรื่องของ task ค้างไว้อยู่นะครับ สอง วันนะครับ สอง วัน ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ลำดับที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ครับ แล้วก็ เกือบแสนหกนะครับ แสนหกนั่นคือจำนวนคนที่มาทำภารกิจนะครับ คนที่เล่นเอ่อ MMM Global เนี่ย ประมาณแสนครับ ส่วนวันนี้ครับเราก็จะมาเลือกทำภารกิจกัน นะครับทำภารกิจกัน เอ่อตรงส่วนของผมผมขอเลือกตรงส่วนของเอ่อ Facebook รอบนึงก็แล้วกันนะครับ ผมขอเลือกตรงส่วนของ หัวข้อ นะครับ follow the the link นะครับ ซึ่งให้เราจำนะครับว่า ทุกครั้งที่คุณพิมพ์ข้อความไม่ว่าเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ คุณต้องมีแฮชแท็กตรงส่วนนี้นะครับ ส่วนที่เราต้องไปพิมพ์ก็คือเฉพาะตรงส่วนของ sharp mm global นะครับ โอเคครับ เริ่มเลยครับ เริ่มที่ start ครับ หลังจากนั้นก็จะมีสเต็ปให้เราทำนะครับหนึ่งละคุณต้องล็อกอิน Facebook คุณครับ ล็อกอิน Facebook คุณนะครับ แล้วก็ให้พิมพ์ข้อความ นะครับ ตามด้วยแฮชแท็กนะครับ ตรงนี้จำให้แม่นนิดนึง อย่าให้เหมือนเขานะครับแฮชแท็กที่ถูกต้องจริงๆ จะต้องเป็นตัวนี้นะครับ นะครับ หลายคนทำพลาดครับ ทำพลาดแล้วก็จะได้ประมาณจาก สองจุดหกเจ็ด ก็จะได้ประมาณ ศูนย์จุดสาม เนี่ย ถือว่าเสียโอกาสเลย นะครับ อ่ะ เริ่มเลยครับ หลังจากนั้นคุณก็ต้องอมีเฟซนะครับ ที่จะล็อกอินเข้าไป นะครับ เพื่อทำภารกิจ โอเคครับ ผมขอเลือกรายการตัวแรกเลยก็แล้วกัน นะครับ เราก็เลือกหัวข้อที่น่าจะทำนะครับ น่าที่จะทำ โอเค ผมขอทำตัวนี้นะครับ ที่ which kindness หรือเราอาจจะพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นครับเราพิมพ์เสร็จครับ เราก็ใส่ตรงส่วนของ hashtag ครับนั่นคือ sharp mm global นะครับหลังจากนั้นก็โอเคครับ เงื่อนไขตัวต่อมาครับหลังจากพิมพ์เสร็จแล้ว คุณคอมเมนต์เสร็จแล้วนะครับ พิมพ์เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ hashtag นะครับเขาก็จะบอกว่า just now just now ซึ่งจะตรงกับภาษาไทยก็คือเมื่อสักครู่นะครับคุณก็คลิกไปครับ หลังจากนั้นเขาบอกว่าให้คุณ copy link ตรงนี้ครับหลังจากที่คุณคลิกคำว่า just now หรือเมื่อสักครู่เสร็จแล้วครับ เขาจะอยู่หัวข้อข้างบน ครับ แล้วก็ว่า copy ครับ แล้วก็มาวางสังเกตครับคำตอบครับสังเกตนะครับลงท้ายด้วย เจ็ด ดี โอเค นะครับวางครับ เจ็ด ดี เหมือนกันหลังจากนั้นคุณก็ส่งในเรื่องของ task ประจำวันครับ send to approval นะครับ ซึ่งผมก็จะอยู่ ลำดับประมาณคนที่ สาม แสนสองหมื่น นะครับสามแสนสองหมื่น ค่อนข้างสูงครับหลังจากนั้นก็รอให้เขาตรวจ task ไปนะครับซึ่งในการตรวจเนี่ยเขาจะส่ง ไปที่อีเมลเราด้วยนะครับ congratulations นะครับ ตัวนี้ หรือไม่งั้นเราก็ต้องมาเช็คตรงนี้นะครับตรงหัวข้อตรงนี้ก็จะถูกเปลี่ยน นะครับว่าเป็น complete หรือ reject ถ้า reject คุณสามารถที่จะทำใหม่ได้และในกรณีที่ถ้าเกิดคุณ ไม่อยากทำภารกิจตรงนี้นะครับคุณสามารถเลือกหัวข้อด้านล่างสุดเลยที่มีคำว่า reject ได้นะครับก็คือเริ่มต้นทำภารกิจใหม่ ครับผมขอบคุณมากครับ